ยามแลงครับ แม่นไผกินไผล่ะนี่
หน้าคอ
บ่ชัด
โอ้ย
มันขี้เกียจกินหรือว่าขี้เกียจสิถืกกิน <laughs> มึงกินเขาคือเขากินมึงเดี๋ยวนี้ <laughs> สิมาถ่ายขี้เกียจกินแมง บ่แม่นแมงสัตว์สิสันขี้เกียจเดี๋ยวนี้พี่น้อง เอาจั่งใดแน่ มื้อนี้สิฮู้ผลบ่ครับ หางสัตว์แล้ว มันเป็นตัวแตนหรือตัวต่อ สิไปกินแมงเลยถืกแมง น่าจะเป็นแตนตอด
แมลงภู่มันชอบมาอยู่นี่
เป็นแมงภู่ว่าซั่น ว่าสิไปกินแมงเลยถืกแมงตอดเอา เรียบร้อยพี่น้อง สิไปสังหารเขา เขาสังหารเจ้าของก่อน เอ๊ะ เป็นจั่งใดล่ะบัดนี้ สัตว์โลกเนาะพี่น้อง ตาม
ค่อยลุ้นกันสิ
ตามยถา ถ้าลุ้นนำกันเอาครับ มื้อนี้ยามแลง สรุปไผสิถืก <laughs> ไผรับประทาน กำลังกินข้าวแลงอยู่ แนมมาเห็นพอดีพี่น้อง สรุปบ่น่าสิเหลือทั้งสอง เบิ่งลักษณะแล้ว เซาดิ้นแล้วบัดนี้ ต้องเอาแนวมาตีลงเบิ่งแล้วล่ะพี่น้อง เสร็จบักกองดองแล้วพี่น้อง เอาล่ะครับ มื้อนี้ยามแลงแสดงว่าถืกตอด แองแหลงแล้ว เรียบร้อย ถืกแมงภู่ตอดแล้ว ขี้เกียจ สวัสดีครับ